สำหรับผมอ่ะคือพอดีมือนะสำหรับคนที่อยากเล่น Jazz Bass แล้วก็อยากได้อะไรที่มากกว่านะครับ
ไม่ต้องต่อวงจร หรือว่าไม่ต้องใส่ถ่านด้วยนะครับผมสะดวกสบาย แถมยังได้ลายไม้แบบโหดๆอีกด้วยนะ ในราคาเท่านี้นะ เอาจริงคุ้มผมว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นเบสอีกแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเบสไฟฟ้าของ Bacchus เช่นเคยนะครับ แต่ว่าเป็นซีรีส์ของ Global Series
ใช่ครับเป็น Global Series Global Series นะครับเป็นงาน Made in Indonesia นะครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ งานผลิตนี้ก็จะมีการควบคุมแล้วก็ออกใบ certificate โดยคนญี่ปุ่นอยู่ดีนะครับผมทุกตัวเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบผ่านบริษัททางญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ได้มาตรฐานเหมือนกันแน่นอน
ครับสำหรับตัวนี้นะครับชื่อรุ่นของเขาก็คือ WL5 Ash/RSM STN นะครับก็
เป็น5สาย
5สายครับผมแล้วก็เป็นคอเผานะครับ Roasted Flame Maple นะครับผม
มาแบบเข้มๆเลยนะ
ครับ
คอช่วงนี้ก็เป็นคอที่ยอดฮิตนะครับผม
body ของเขาก็เป็นไม้ Ash นะครับแต่ตัวนี้
ถือว่าไม่หนักมาก
ครับสีของเขานะครับก็เป็น STN สีดำแต่ก็ไม่ได้ดำจนแบบหนาจนอันนี้ยังเห็นลายไม้อยู่นะครับไม่ได้เคลือบจนดำสนิทมากครับ
ครับผม
คอ Roasted Flame Maple นี่ก็ลายชัดนะครับตัวนี้ Fingerboard ก็เป็น Roasted Flame Maple นะครับเป็นไม้เดียวกันประกบเหมือนกันเผาเหมือนกันนะ nut นะครับก็เป็น graph tech tusq XL นะครับ
ก็จะเป็นวัสดุทดแทนกระดูกนะครับผม อันนี้เขา confirm มาด้วยนะว่าให้ sustain ที่ยาวขึ้น
Bridge นะครับเป็น JB Brass Saddle นะครับก็เป็นทองเหลืองแต่น่าจะเคลือบมานะครับชุบมา Machinehead นะครับเป็น Opengear Fret เป็น Nickel Silver นะครับ Size เป็น Medium Pickup นะครับเป็น Original JB Set นะครับเป็น Single Coil หน้าหลังครับผมปุ่ม Control นะครับก็จะมี2 Volume 1 Tone นะครับตามสไตล์ Original Jazz Bass นะครับแต่ว่าปุ่มโทนนี้ก็จะเป็น Turbo Switch นะครับ
Turbo switch นี่อาจจะ boost ย่านบางย่านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ boost ย่านขึ้นมานิดหน่อยหลายๆตัวของ Bacchus นะครับก็ส่วนใหญ่จะทำตัวนี้ออกมาสเกลนะครับ34 นิ้วครับผมความกว้างของ nut นะครับ46มิลลิเมตรนะครับการเคลือบนะครับเคลือบแบบ Urethane นะครับสายนะครับเป็น D'Addario นะครับ45 130 นะครับของแถมก็จะมี Allen ตัวเล็กนะครับปรับ saddle แล้วก็คอของเขาก็จะเป็นแบบเหล็กเสียบนะครับก็จะมีมาให้
ก็สเปคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบ Jazz Bass Original เลย แต่ว่าเหมือนกับมี Turbo Switch เพิ่มมาอีกฟังก์ชันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะเล่นได้แบบขนาดไหนนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปชมกันเลย
ก็สำหรับตัวนี้นะครับซาวก็ถือว่าโอเคครับ ก็ได้เอกลักษณ์ของไม้ Ash ออกมานะครับ แล้วก็คอที่เป็น Roasted Flame Maple เนี่ยก็ได้เสียงระหว่างทั้งคอ Maple แล้วก็คอ Rosewood นะฮะซาวเขาก็จะไม่ได้ถึงกับหนามากหรือบางมากนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ถ้าอยากได้ซาวที่กว้างขึ้นหนาขึ้นนะครับ ก็ใช้เจ้าปุ่ม turbo switch ได้นะครับ สามารถ boost ย่านขึ้นมาให้เสียงกว้างขึ้นตามที่ต้องการนะครับ
คือแบบมันไม่ใช่วงจรที่ต้องใส่ถ่าน
ใช่ครับ เป็น passive นะครับ
คือแบบติดตัวเลย
ใช่
สะดวกมากเลยนะครับผม
ครับผม
น้ำเสียงของไม้ Ash เนี่ยก็จะเราว่ามันหนากว่าเบสทั่วไปนิดนึง
ประมาณนั้นครับ
แต่ก็ยังเป็นแจ๊สเบสอยู่
ใช่ เพราะว่าได้เอกลักษณ์ของ Pick Up Single Coil นะครับ ก็จะได้สไตล์แบบว่ากลางๆ ไม่ได้ถึงกับ low มากเหมือน Pick Up Hum นะครับ สัมผัสตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ Global Series ก็เนี้ยบนะครับ ก็จริงๆก็เนี้ยบทุกซีรีส์นะครับ เพราะว่าทุกซีรีส์เนี่ยควบคุมการผลิตโดยบริษัทแม่นะครับของญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Global Series หรือ Universe Series นะครับทำได้ดีทุกอย่างครับ สัมผัสการเล่นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ จากที่ผมได้ลองเล่นนะ ผมว่าตัวนี้คอของเขาเนี่ยถือว่าก็ถนัดมือนะครับ แล้วก็เป็น 5 สายด้วยนะครับ ก็สำหรับผมอ่ะคือ พอดีมือนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับนักดนตรีทุกแนวแหละครับสำหรับคนที่อยากเล่นแจ๊สเบสแล้วก็อยากได้อะไรที่มากกว่านะครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้ก็เหมาะนะครับ
5สายแถมมี turbo switch ไม่ต้องต่อวงจร หรือว่าไม่ต้องใส่ถ่านด้วยครับผมสะดวกสบาย แถมยังได้ลายไม้แบบโหดๆอีกด้วยนะ ในราคาเท่านี้นะ เอาจริงคุ้มผมว่า แล้วก็ได้แบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ Bacchus แบรนด์ญี่ปุ่น คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะทดลองสินค้านะครับ สามารถเข้ามาลองได้ทุกสาขาเลยนะครับผมแล้วก็ติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ